Welcome to Star Society.
กับ First Fan Meet ของเราเป็นยังไง
ใช่ครับผมก็ รู้สึกเหมือนเป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ
แต่จริงๆมันคือ fan meet นะครับคนอย่างที่บอกเพราะว่า แต่ใจจริงก็อยากจะจัดคอนเสิร์ตแต่เรารู้สึกว่าสเกลมันใหญ่แล้วเราแบบว่าไม่น่าไหวอะไรเงี้ยก็เป็น fan meet นะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่บัตรโซเอาด้วยครับผมแล้วก็ ดีใจที่แบบว่า เหมือนกลับมาสถานที่แบบ True Icon Hall เงี้ยที่เราแบบจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตมันก็เหมือนแบบย้อนวัยที่เราแบบว่ามีประสบ เขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกความทรงจำที่แบบ ยิ่งใหญ่นะที่นี่อะไรเงี้ย
เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าทำไมถึงรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตอะเพลงมันเยอะมากด้วยหรือว่ายังไง
production มัน production มันยิ่งใหญ่อะ
เออ
production เหมือนคอนเสิร์ตแต่เพลงมันมัน drop ลงแล้วฮะน้อยลงครับผมแต่ก็สำหรับผมมันก็เยอะอยู่นะปกติงาน
ค่ะ
fan meet ปกติเขาจะร้องประมาณ สามสี่อ่ะมากสุดห้าเพลงคือเยอะแล้วแต่ผมร้องเกินห้าเพลงอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วเป็นเพลงใหม่ด้วยแล้วเป็นเพลง
นี่เตรียมไว้กี่เพลงอะคะ
ไม่ได้ต้องไปดูที่โชว์ฮะ
อื
ถ้าใครอยากรู้หรือไม่สะดวกมาก็มีสตรีมมิ่งครับผมที่
ม
The Concert ครับผม
เออแต่เห็นแบบผมก็ใหม่
แก่แล้วครับอันนี้แก่ หงอกขึ้น
คือคือซ้อมจนในนี่เลยเหรอ
ซ้อมจนแก่เลย ไม่ใช่ ก็ผมก็จริงๆเลือกสีนานมากเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าเราชอบสีแบบว่าขาวๆเทาๆ metallic นิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
ทำไมทำไมอยากเปลี่ยนลุคในในใน fan meet ครั้งนี้ของเรา
ใช่ ใช่เพราะว่าตอนแรกคือกะจะย้อมตอน ก่อนขึ้นโชว์ไงมาสัมซื้อก่อนแต่ไม่น่าทันครับ
หรอ
ก็เลยทำมาเต็มเลยฮะนี่ตรงนี้
แต่
ใช่
เข้ากับธีมอะไรหรือเปล่าที่มา
เรามาธีมแบบ See You in the Party ครับผมเรามีปาร์ตี้หลากหลายอารมณ์มากไม่ว่าสุขเศร้าเหงามันแบบมีหลายอารมณ์มาก
แต่การเปลี่ยนสีผมแบบเวลามี fan con fan meet พี่ซีก็คือเหมือนได้ได้ปลดปล่อยได้ปลดปล่อยแล้วเปลี่ยนไปตลอด
บ่อยเหรอ จริงๆเราอยากย้อมผมมากแต่กลัวผมร่วง
ใช่ไหม
ก็เวลาเวลาย้อมผมแบบสีมันต้องฟอก
อ่าอ่า
แล้วเมื่อก่อนอ่ะผมเคยฟอกแล้วมันแบบว่าขาดง่ายเพราะเราเป็นคนดูแลผมไม่ดีอะไรเงี้ยใช่
อ่า ก็เลยใช้วิธีแบบนี้ไป
ใช่ครับผม
แต่จะไม่
บนเวที
จะเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนสีผมพอสมควรเหมือนกัน
โอ้ยจริงๆชอบมากฮะชอบมากที่หนูแบบว่าเปลี่ยนผมแบบเป็นสีน้ำตาลเงี้ยชอบมากเรารู้สึกว่าเวลาเซ็ตผมมันจะเรียงเส้นได้สวยกว่าสีดำแล้วมันแบบว่าจะเห็นแบบว่า layer ผมอะไรเงี้ยมันสวยดีครับผม
เคยจำไหมคะว่าเราเปลี่ยนมาแล้วกี่สีเท่าที่เราเห็นคือเขียว
ถ้าไฮไลท์ก็ได้เขียวฟ้าชมพู
ฟ้าใช่ไหม
จริงๆสีนี้ก็เคยทำมาแล้วครับแต่ตอนนั้นทำเป็นผมปิด
เออเออ เออ
ครับผมแต่ยังไม่ได้ไม่เคยทำขึ้นโชว์อะไรเงี้ยครับผมใช่
เออ
หลายสีอยู่ฮะ
คืออยาก อยากใส่ความเป็นตัวเองลงไปในในงานนี้ของเราด้วยถูกไหมครับ
จริงๆงานนี้มีความเป็นตัวผมหลายอย่างมากอย่างแรกเลยที่แบบเด่นชัดคือเพลงเพลงเราเลือกมาที่อยากจะร้องในสิ่งที่เราแบบอยากนำเสนอ <laughs> ทุกคนต้องขำแน่เลยครับผมแล้วก็ <laughs> แล้วก็การแต่งตัวหรือแบบว่าเอาแบบสไตลิสต์อะไรเงี้ยก็คือว่าอยากแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ยจริงๆอยาก มีความไม่ง่ายที่แบบไม่ต้องเยอะมากอะไรเงี้ยครับผม
เนอะ
ง่ายๆแบบไม่ต้องเยอะ
ง่าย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 ทุกอย่างมันง่ายมากครับผม
จริงเหรอเพราะโดยปกติเวลาเอออืมคุณขึ้นโชว์
จริงเหรอ
ก็ปกติผมจะใส่อ c เซสซอรี่เยอะแต่ผมอะไม่อยากใส่เยอะแล้วอะไรเงี้ย
คือในในในคอนนี้
แบบง่าย
จะไม่ไม่แบบ
ง่ายๆครับผมเราจะแต่งตัวง่ายๆหน้าผมง่ายๆเราจะไม่เยอะ
เออรอดูเลยง่ายๆเนี่ย
ใช่ ง่ายจริงอันนี้ง่ายจริงไม่ต้องคาดหวังนะทุกคน
กันหรือเปล่า
เออ
มันคือ fan meet ฮะ fan meet fan con fan meet ฮะ
อ่ะแล้วอะไรที่พิเศษว่าเพราะว่าจริงๆพี่ซีเองก็
อะไรที่พิเศษ ส่วนตัว ที่เรามา run through เมื่อคืนเรารู้สึกว่า production
อืม
ก็เลยแบบว่าเออยังแซวพี่ออฟอยู่ว่าโอ้พี่ออฟสเกลมันดูใหญ่มาก เออจนเรารู้สึกว่า เนี่ยวันนี้เริ่มรู้สึกกดดันเมื่อวานยังแบบรู้สึกสบายตัวมากกับการซ้อมอะไรวันนี้รู้สึกเอ้ยเริ่มกดดันแล้ว ยังไงวะเนี่ยจะทำอะไรทันไหมอะไรเงี้ยแต่ แต่ fan meet ก็จะต่างกับ fan con อย่างหนึ่งตรงที่มันจะมี interact กับแฟนคลับมากขึ้นเราจะมี กิจกรรมมีเกมมากขึ้นที่ไม่ได้มีโชว์อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผม
สิ่งที่สงสัยคือรถคันข้างหลังเนี้ยจะอยู่บนเวทีไหมอะ
ตอนแรกผมอะ คุยกับทีมกันว่าจะเอามาแต่สถานที่ไม่น่าจะเข้ามาแบบยากครับผมใช่ก็เลยซื้อไว้ดีกว่า ไม่ซื้อก็ไม่มีตังค์เอาจริง
ไม่ได้ถึงเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคือตอนเนี้ยคนอะอาจจะไม่เห็นว่ารถคันข้างหลังมันคืออะไรอาจจะงง
ฮะ ผมก็งงอยู่เหมือนกันฮะไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ซื้อฮะแลมโบ
เออ เออ โอ้ย
ใช่
จริงเหรอคะปีที่ผ่านมาคุณน่าจะ
ก็ถ้าให้พูดตรงๆถ้าซื้อก็น่าจะศูนย์บาทนะฮะ
เพราะปีที่ผ่านมาคุณก็
ปีที่ผ่านมา
ก็ฮอตเออคุณก็ฮอตระดับเบอร์ต้นๆนะคะ
คุณก็ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ซุปเปอร์ซันก็ขายดีด้วย
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่อุดหนุนแล้วก็พี่ๆสื่อที่ให้ผมฝากซูเปอร์ซัน มันก็กระจายมากขึ้น ฮะฝากด้วยครับซูเปอร์ซันฮะ
เออ
ถ้าสังเกตดีก็จะเห็นผมใส่ซูเปอร์ซันคอลเลกชันใหม่ที่ยังไม่เคยปล่อยออกมา
เอาเอา
เปิดโอกาสทำไมเนี่ย
ใช่เพราะว่า ครั้งแรกที่ X กับ Merch ครับผม
อ่า
ฝากไว้ก่อนก็มาทั้งตัวเลยเป็นยีนเป็นเสื้อในไม่ใช่เสื้อในเสื้อข้างใน
อ่า
<laughs> เสื้อข้างในแล้วกางเกงยีน
เราจะเปลี่ยนเรื่องละเราจะให้พี่ตีเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้ที่พูดถึง
ครับผม
production นะคะโดยปกติคือเราก็จะเห็น
ครับ
production แต่ละครั้งคือครั้งนี้มันจะแบบ wow แค่ไหนอะคะ
ส่วนตัวเราอยาก ชอบศึกษา production ด้วยส่วนตัวเราใครที่ได้ดูคอนเสิร์ตจากทางบ้านดูมันดีอย่างเงี้ยจะเห็นทุกอย่างจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงหรือว่าการปล่อยเอฟเฟกต์เนี่ย ใช่ครับผมเรารู้สึกว่า เราก็ตามมาหลายงานนะเออตามมาหลายงานของคอนเสิร์ตไทยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันก็มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจครับผมแต่นี้คือ fan meet ไม่ใช่ fan con ครับ
ทุ่มทุ่มงบ production ไปเท่าไหร่คะ
โอ้ยไม่รู้เลยอะ
อ้าว
ถ้าผมรู้ผมเป็นเจ้าของค่ายเลยนะ
อ้าวทุกวันนี้คุณไม่เป็นเหรอคะ
เออก็ ก็หวังว่า ก็หวังว่าไม่เอาไม่เป็นเหนื่อย
มันก็จะเป็นส่วนใหญ่ ถูกไหมในกับกับการที่แบบเลือกที่จะทุ่มให้กับ production เป็นส่วนใหญ่สำหรับงานที่สุดเลย
จริงๆผมว่าทุกอย่างมันมันคือการประกอบอะทุกอย่างเป็นส่วนประกอบทำให้แบบว่าโชว์เนี้ยสมบูรณ์แบบที่สุด ใช่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่า production เองหรือว่า ใดๆเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องแบบครบรสแล้วก็ทำให้มัน ออกมาดีที่สุด เพราะว่า เชื่อว่าคอนเสิร์ตทุกที่มันไม่ได้แบบ perfect ทุกอย่างหรอกฮะแต่ทำไงให้มันรู้สึกว่า enjoy แล้วก็เป็นสไตล์ตัวเองในฉบับของผมนะว่าจะแบบส่งความสุขให้คนดูได้มากน้อยแค่ไหน
ใช้ชื่อว่าปาร์ตี้ด้วยอยากจะให้อะไรอะคะอยากจะสื่อสารอะไรกับ
ใช่ จริงๆผมว่าแค่ฟังคำว่าปาร์ตี้มันคือความ happy ความสนุกสนานอะไรเงี้ยใช่แต่ที่จริงในปาร์ตี้นี้ก็จะมีหลากหลายอารมณ์อย่างที่บอกครับผม
ต้องมี dance แหละค่ะ
ต้องมี dance มี
อ่า
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถนัดเลยฮะ
เยอะไหมคะเยอะไหมคะตอน
น้อยน้อยน้อยมาก
คะ
ดูหน้าน้องเขาเขาคาดหวัง
น้อย
เออคาดหวังอยากจะดูเลยนะคะ
ขนาดไหนหันไปดูก่อนว่าน้องคาดหวังขนาดไหน
น้อยมาก
น้อยมากเลยเหรอ
น้อย
เพิ่มให้อีกไม่ได้เหรอคะ
ถ้าเพิ่มให้ก็ไม่ทันน่ะต้องแบบว่าฟรีสไตล์แล้วตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
อย่างนั้นต้องเพิ่ม
อ๋อต้องฟรีสไตล์ได้เลย
สมมติว่าถ้ามีเพลง dance จะลุกขึ้นมาเต้นด้วยไหมฮะ
dance ด้วยค่ะ
อ่า
งั้น
สมใจ
นี้กันไหม โยกให้ดูหน่อย เออโยกให้ดูตอนนี้ก่อนละกัน
เออ
เราเป็นคนแบบไปปาร์ตี้เราโยกแค่นี้ก็พอแล้ว
เออมันพอเหรอพี่ซีมัน
อ่า เหนื่อยแย่เลยนะคะแบบนี้
เหนื่อยเยอะเลย
เหนื่อยแย่เลยนะคะ
ครับผม
อ่ะถ้าไม่ dance แล้วมันจะต้องมีอะไรพิเศษไงเออปาร์ตี้ความปาร์ตี้มันจะต้องมีความ
ปาร์ตี้
hot อะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้เนี่ยพี่ซีคาดหวังแล้วนะ
ตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าจะมี guest แต่หนูไม่ว่าง
เอ้ย
จริงๆก็อยากได้หนูครับไม่ได้คิดถึงคนอื่นเพราะว่าเราโยนหนูมาก็อยากให้เป็น guest แต่หนูติดงานอะไรเงี้ย
อ้าว
เออ
อย่างที่หนูบอก
คุณทุ่มขนาดคุณทุ่มขนาดที่บอกว่าจะจ่าย
ของเข้าเลยนะ
ก็ไม่ได้เหรอคะ
เหมือนเขาคุยกับงานไม่ผ่าน งานเขาไม่ปล่อยมา
เอ้
เฮ้ย
ยคิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
มีเซอร์ไพรส์
มีไหมพี่ซีว่ามีไหม
จริงๆเซอร์ไพรส์ก็คือโชว์ของผมเองฮะ
เซอร์ไพรส์คือหนูไม่มา
แล้วจะเออ
ถ้าเขาไม่มาเซอร์ไพรส์เหรอ
แล้วจะ
ใช่
คือทุกคนคาดหวังว่าจะต้องเห็นหนูอ่ะเซอร์ไพรส์คือ
ใช่ก็ก็ตอนแรกก็คิด เห็นเห็นปลาม้ามาเงี้ยแต่หนูไม่มาเงี้ยทุกคนจะคิดว่าหนูมาเปล่าปลาม้าจะมาดูดูอยู่แล้ว
อ๋
ใช่
แต่ตอนวันนี้คือทุกคนแอบดูนะว่าจะมีมาสคอตตัวไหนเดินอยู่ในงาน
อ
อ๋อไม่มีฮะวันนี้ไม่มีมาสคอต
เราพูดด้วยอารมณ์น้อยใจเหมือนกันนะคะ
เออดูดูเศร้า
อะไรนะ
อ๋อ
นะ
คุณพูดด้วยอารมณ์แบบเออ
ดูเศร้า
เศร้าเหรอ
มีอารมณ์อยู่
ไม่มีอารมณ์เลย
แต่เศร้าไหมเศร้าไหม
เออ <coughs> ไม่มีอารมณ์เลยครับ
ไม่มีอารมณ์เลย
ไม่มีอารมณ์เลย
ไม่น้อยใจใช่ไหมคะไม่รู้สึกแบบน้อยใจ
ฮะ ไม่ไม่น้อยใจอาจจะดูสตรีมมิ่งอยู่บ้านก็ได้
เอ
อ่าแต่เขาให้
เออ
อ
กำลังใจมาแล้ว
ให้กำลังใจมาแล้วครับผม
น้อง say hello มาว่ายังไงบ้างคะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ อะไรนะครับ
น้อง say hello มาให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
เขาว่ายังไงบ้าง
อ๋อก็คุยกันฮะไม่ได้ say hello ฮะเมื่อวานก็มาทำงานเรามาทำงานแล้วเราก็มา run through ต่อใช่เขาก็ให้กำลังใจสู้
แต่เราจะอ้อนอีกนิดนึงนะเผื่อเขาจะแบบเปลี่ยนใจแบบว่าวันนี้มีแต่คนรักพี่ซีนะอะไรอย่างงี้
เศร้าละ
ปากกระตุกแล้ว
แล้วไงต่อ
โอ้ย
เล่นบทพูดง่ายๆคือเล่นบทละครอยู่ครับ
เออ
ฮะ เขาบอกมา <laughs> อย่าบอกนะ
เออ
ครับผม
อ่าแต่ป้า น้องก็ส่งป้ามามาให้กำลังใจแท่
ใช
นเออ
ไม่แน่ปามาเคยบอกว่ามาขึ้นโชว์กับผมไหมครับโอ้อย่าเลย
อุ้ย อุ้ย
ฟ้าบอกอย่า
คุณกล้าหาญชาญชัยเอา คุณพ่อคุณแม่เขามาขึ้นโชว์เลยเหรอคะ
ชอบแซวชอบแซว
เออ
ครับ
แล้วแล้วแฟนคลับเออแล้วแขกรับเชิญคนอื่นๆนะคะมีมีเตรียมไป
ไม่มีครับผม
จริงเหรอสูงเลยเหรอ
ใช่
รอดูข้างๆฉากว่าแบบจะใครจะออกมาไม่ได้เลยเหรอ
ทุกคนมันคือมันคือ fan meet
เออ
อ่า
ไม่ใช่ fan con
อ่า
เออ
ใช่ถ้าแขกรับเชิญมามันก็แบบ timing
ก็คือ แฟนมีตก็มีแขกรับเชิญได้ค่ะ
แต่แฟนมีเขาชอบมีเซอร์ไพรส์กันไง
ค่ะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
ปั่นมาก
เหมือนเราวนกลับมาที่เดิมเลยนะฮะ
ก็คือคือแฟนๆจะได้เห็นพี่ซีเต็มๆในงานนี้ใช่ไหม
แน่นอนครับผม
มีมีสิ่งที่ไม่เคยเห็นพี่ซีทำมันจะได้เห็นบนเวทีนี้ไหมคะ
แต่
จริงๆผมว่ามันก็มีนะ
เช่น
เอ้า เราก็ต้องไปดูในคอนเสิร์ตไม่ชอบ spoil ไม่ชอบ spoil
อืม
เราไม่สนุก
มีแต่แฟนมาเยอะมากค่ะพี่ซี
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อวานก็แบบ แบบว่ามากหน้าหลายตามากครับผมแบบคนที่แบบว่าไม่เคยแบบเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย ก็เหมือนอาจจะบินมาครับผมมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยครับ
รู้สึกไงบ้างที่เขาตั้งใจบินมาเพื่องานเราเลยนะ
ใช่ โอ้ดีใจดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่า ก็โอ้เราก็อยู่ในวงการมาสักระยะหนึ่งเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามแล้วก็มาดู fan meet เราอะไรเงี้ยที่คอย support เราแล้วก็คอยเป็นทำโปรเจกต์มีหลายอย่างมากครับผมก็ต้องขอบคุณมากทั้งแฟนคลับไทย inter fan อะไรเงี้ย
ได้เดินชมโปรเจกต์ต่างๆบ้าง
เมื่อคืนเห็นแวบๆฮะเขาจัดอยู่ครับผม
แต่ยังไม่ได้เห็นเต็มที่
มีตังค์กินข้าวแล้วฮะทุกคน
<laughs> อ๋อ
โอ้ยน่าสงสารเนาะ แหม ซี อี โอซุปเปอร์แฟนเขาจะไม่มีตังค์กินข้าวได้ยังไง
ครับ เลี้ยงผมได้ครับผม ผมยังอ้อ
อ๋อเหรอกินเยอะ
เออ
ๆยัง
ไหมคะ
ยังน่าเลี้ยง
กินเยอะไหม
ไม่เยอะเท่าหนูแน่นอน
คิวไม่น่าว่าง
หรอ
ก็
นะคะ
อะไรนะฮะ
คิวไม่น่าว่าง
อ่าเราเลิกทำงานแล้วครับ
ขนาดนั้นเลย
<laughs>
ยังยังมีเรื่องแบบกดดันก่อนขึ้นเวทีอยู่ไหมคะตอนนี้
กดดันสัมภาษณ์ครับตอนนี้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ลุ้นว่าจะมีคำถามอะไรมาไหมอะไรเงี้ย
เอ อ
ก็ถ้าถ้ากดดันไหมก็กดดันอยู่แล้วเพราะว่ามันตื่นเต้นอ่ะยิ่งใกล้เวลามันก็ยิ่งตื่นเต้นครับผม
จริงเหรอเพราะเอาจริงๆคือพี่ซีเองขึ้นเวทีมาเยอะมากอ่ะ
โอ้จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะสมมติถ้าเราไม่ตื่นเต้นหรือกดดันตัวเองมันก็
เออคือแบบ
รู้สึกว่าไม่ได้ท้าทายหรือว่ามันก็แบบเป็นสิ่งที่แบบเดิมๆสำหรับเราเรารู้สึกเหมือนแบบการที่ขึ้นเวทีไม่ว่าจะเป็นคอน fan meet หรือว่าอีเวนต์อะไรเงี้ยตื่นเต้นทุกครั้งเลย
อืม
เออมันรู้สึกแบบว่า เออมันก็ดีใจที่เรายังมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยเออมันจะได้แบบว่าตั้งใจทำให้มันออกมาดีด้วยอะไรเงี้ย
เป็นเพราะแรง support จากแฟนๆด้วยไหมที่เขารู้สึกว่าแบบส่งพลังให้เราเสมอๆทำให้เรารู้สึกเออมันยังคงตื่นเต้นทุกครั้งกับงานที่เราทำ
มีความรู้สึก ด้วยฮะผมก็เลยแบบว่าจะอ่านอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะวันนั้นวันนี้จะโฟกัสมากๆจะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลจะดูช่วงแรกๆตอนเช้าใกล้ๆถึงเวลาสี่ห้าชั่วโมงผมจะตัดทุกอย่างออกจากหัว
อืม
อยู่กับตัวเองแล้วก็ fan meet อะไรเงี้ยครับผม
ทำให้มันดีที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตถามพี่ซี
ตามสไตล์เรา
ขออนุญาตถามถึงดราม่าที่เกิดขึ้นใน
ครับผมไม่มีดราม่า
ในโซเชียลต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับค่ายของเรากับการ
ครับผม
treat นักแสดง
เอาอุ้ย ซี โอซีพฤกษ์
เจนสอง
อยู่
อ๋อครับผม
เป็นยังไงบ้างในมุมมองของพี่ซีเอง
ในมุมมองผมเราเราก็รู้สึกว่า ทุกที่มันมีปัญหาที่แตกต่างกันดีกว่าครับผมเราจะให้ทุกที่แบบว่า perfect ไม่ได้หรอกมันก็จะมีปัญหาเข้ามาให้เราจัดการคนเราก็ไม่ได้แบบว่า perfect ที่จะเก่งแค่ปัญหาแบบหลายอย่างเพราะว่า บางเรื่องเราก็ไม่สามารถบอกทุกคนได้อยู่ในแบบว่าทางลูกค้าหรือว่าในเบื้องหลังอะไรเงี้ยมันก็บอกไม่ได้เรารู้สึกว่า อะไรที่ ที่ feedback ต่อแฟนคลับเนี่ยเข้าใจเรารู้สึกว่า มันก็มี feedback ที่ดีกับ feedback ที่ไม่ดีกับไม่ดีมันก็ดีนะแต่หมายถึงว่าใช้คำพูดให้น่ารักมันก็จะดีกว่าอะไรเงี้ยพอบางแบบว่าคอมเมนต์อ่านเราไปอ่านเราไปเห็นเนี่ยเรารู้สึกแบบบางอย่างมันก็บั่นทอนอะไรเงี้ยคนเบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าถ้าคุณเจอแบบหลายๆข้อความนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นผมก็น่าจะ เหนื่อยอยู่ฮะก็รู้สึกว่าแต่เขาก็ถ้ามองมุมกลับกันมันก็จะเป็น feel ที่แบบเอออย่างน้อยเขาก็ยังรักและเป็นห่วง เป็นห่วงใยค่ายหรือว่าเป็นห่วงใยเราหรือว่าห่วงใยเด็กอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นก็อยากให้ feedback กันแบบน่ารักน่ารักครับผมแล้วก็ ส่วนตัวเรารู้สึกว่า อะไรที่มันดีเราก็อย่างที่ทวิต X ไปครับอะไรที่มันดีเราก็เก็บไว้อะไรที่ไม่ดีก็พัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราเป็น gen หนึ่งอะ
ค่ะ
รุ่นแรกเราเห็น process มาตั้งแต่สมัยที่ ถ้าถ้าให้พูดตรงมันก็คือแบบ มือใหม่
อืม
newbie แบบว่าเรียนรู้กันมาเพราะตอนแรกเรามาจากเป็น เอ็ม ซี ของ Influencer ดูมันดีครับผมแล้วก็มาทำซีรีส์มันก็เรียนรู้กับพี่ออฟมาเรื่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆแล้วก็เจอสิ่งใหม่มาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ได้รับ feedback จากแฟนคลับแต่ผมว่าค่ายดูมันดีมันมีความ ที่แตกต่างนะเรารู้สึกว่าพี่ออฟเป็นคนที่รับฟัง feedback เออแล้วก็แบบว่าอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ก็เข้าใจแหละว่าทุกคนจะเข้าใจไม่มากก็น้อยแต่เรารู้สึกว่า ก็ดูจากหลายที่เหมือนกันว่า ค่ายทุกค่ายก็ฟังแต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าส่วนตัวในความรู้สึกเราพี่ออฟแบบฟังเยอะ เยอะจนเกินไป <laughs> เยอะเราจนเรารู้สึกว่าเอ้ยพี่ มันคนเรามันมนุษย์อะเนาะมันก็มีหลายประเภทมันก็มีแบบรักที่ถูกกับรักที่ผิดวิธีอย่างที่บอกก็อยากให้ทุกคนรักให้ถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็เป็นห่วงพี่ออฟด้วยเพราะว่ายิ่งเสพมาหรือว่า เขาดูแลหลายคนอ่ะมันไม่ใช่แค่ผมมันคือทั้งค่ายทั้งค่ายไม่พอไม่ใช่แค่เด็กเด็กมันก็เป็น process คนทำงานจาก จาก ทั่วทุกมุมอ่ะมันมีคนหลายประเภทในการทำงานครับผมเรารู้สึกว่ามันก็ต้องแบบพัฒนาต่อไปเรื่อยแหละมันเป็นสิ่งที่ถูกแต่ยังไงก็ไม่อยากให้พี่ออฟเครียดเหมือนกันก็อยากให้แบบ ก็เข้าใจแหละถ้าอ่านเยอะมันจะเครียดแต่ อ่านไว้ก็เออปรับให้มันดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ยัง feedback กันได้ตลอดอะไรเงี้ยครับ
อย่างบ้านบ้านเราหลังนี้ก็คือมันใหญ่ขึ้น วันเนาะมีน้องแบบตอนนี้คือสี่เจนแล้วปะ
เออ เออรู้สึกแก่ขึ้นทุกวัน
ในฐานะรุ่น
ตอนแรกอยู่คนที่สี่มั้งสี่ห้าอะไรเงี้ยตอนนี้น่าสามสิบถึงไหมเนี่ยสามสองหรอยี่สิบเก้า ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยซีโอไม่รู้แล้วไง
สามสิบเอ็ด เป็น ซี อี โอ ไม่ได้เป็น ซี อี โอ โซเฟอร์ซัน
ไม่คือมันพอมันใหญ่ขึ้นเราในฐานะที่ดูแลหรือให้คำแนะนำน้องๆยังไงบ้าง
โอ้ย จริงๆถ้ามีใครปรึกษาผมยินดีมากเลยนะเรารู้สึกว่าทุกคนสามารถปรึกษาได้ก็ยังบอกเสมอว่าอะไรที่มันดีเอาไปใช้อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องใช้อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า ก็เห็นเด็กๆแบบว่า ไม่รู้ดิเรารู้สึกมันเป็นเจนใหม่ที่บางอย่าง ไม่รู้ว่าอาจจะเข้าไม่ถึงแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเข้ายากใช่ครับแต่ก็เห็นว่าเด็กๆพยายามกันแบบเต็มที่หรืออะไรหลายอย่างที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะกี่หมื่นฟ้าหรืออนาคตต่อไปอะไรเงี้ยที่มีแฟนคลับมาเยอะผมยังขนลุกแล้วนึกถึงย้อนวัยนะในนิ่งเฮียแล้วแบบอุ้ย
เออ
เออเหมือนแบบเจ๋งว่ะทุกคนแบบพอ มาโพสเองแล้วก็ตอนนั้นหน้าเทเลผมมีแต่กี่หมื่นฟ้าก็รู้สึกแบบเออปลื้มใจแบบดีใจที่ทุกคนติดตามเพราะว่า กว่าจะมีวันเนี้ย มันต้องแบบสร้างอะไรมาหลายอย่างตั้งใจทำหลายอย่างเพราะว่าบางอย่างใครจะมาเล่าความเหนื่อยให้คุณฟังใครจะมาเล่าปัญหาให้คุณฟังพอเราเล่าปัญหาความเหนื่อยกับทุกอย่างให้ฟังอะไรเงี้ยใครจะติดตามเราอะแต่แต่โดยรวมก็อยากให้บรรยากาศทุกอย่างมันดีครับเพราะว่า ทุกอย่างมันพึ่งพาอาศัยกันอ่ะอ่ะผมก็พึ่งพี่ๆสื่อช่วยแบบโปรโมทให้ผมอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นค่ายเองตัวศิลปินเองแล้วก็แฟนคลับเองอะไรเงี้ยถ้ายิ่งแบบว่ารวมพลังกันแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเงี้ยจริงๆมันจะมี เอ่อเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ยังไงพูดยังไงให้มันแบบโอเคแล้วก็ปรับปรุง ให้มันให้มันดีบางอย่างมันไม่ทันใจหรอกฮะมันก็ต้องแบบค่อยๆปรับไป
แต่ในในใน part ของพวกคุณก็ดูเหมือนแบบรุ่นพี่ก็คอยซับรุ่นน้องเพราะอย่างเวลาน้องมีอะไรก็จะเห็นพวกพวกคุณคอยไอ้นี่ตลอด
โอ้ยถ้ามีนี่ผมเลยว่าบางช่วงที่ไม่เล่นโซเชียลผมบอกเลยว่าเฮ้ยทักมาได้เลยนะทุกคน
เออเออ
<laughs> บางอย่างไม่เห็นอะไรเงี้ยเออเราเล่นเหมือนเข้าไปแล้วบางทีก็ออกหรือมีวันเล่นก็เล่นอะไรเงี้ยก็เห็น
อืม
อย่างอย่างเรามองเป็นครอบครัวจริงๆเป็นพี่เป็นน้องกันจริง
สำหรับผมมองเป็นมองเป็นครอบครัวมาตั้งนานนะครับเพราะเราเป็นเจนแรกมันผ่านร้อนผ่านหนาวสมัยที่ไป ไม่มีเสื้อผ้าใส่เดินไปซื้อเสื้อผ้าใส่เองทำแบบตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าอะ
เออ
เราซื้อเสื้อผ้าใส่เองอะไรเงี้ยครับผม
ๆหมูพี่ซีเองล่ะคะกับการที่ค่ายฟีดพี่ซีเองเป็นยังไงบ้างแฟนๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
โอ้มา คิดผมเหรอเป็นยังไงจริงๆเราไม่ได้นึกไม่ได้นึกถึงขนาดนั้นเลยดิ เราอยู่แบบว่า จริงๆผมว่าค่ายอะเต็มที่กับทุกคนมากครับแล้วผมแล้วก็ส่วนตัวก็เต็มที่กับผมมากแล้วก็เรารู้สึกว่า บางอย่าง อย่างที่บอกแหละบางอย่างเราไม่ถนัดที่จะทำออกมาแต่แฟนคลับอยากให้ทำก็พูดตรงๆก็รู้สึกว่า ถ้าไม่ถนัดก็ไม่ได้ทำก็เราอยู่ดีจะบอกว่าไม่ทำมันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆก็บอกได้นะฮะ
<laughs> เออรับฟังกันว่างั้นเถอะ
<laughs> ใช่ก็จริงๆผมว่า เอ่อระยะเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยคนมันก็อยากเติบโตในสิ่งที่ตัวเองชอบหรืออยากทำอะไรบ้างหรือไม่อยากทำอะไรเงี้ยก็มาคุยกับค่ายปรึกษาได้ว่าอยากจะ โชว์ศักยภาพด้านไหนหรืออะไรยังไงนะครับผม แต่ดีที่แบบว่าพี่ออฟเป็นคนรับฟัง เออก็ยัง feedback ได้นะครับผมก็ นั่นแหละฮะ ไม่ดราม่าเรื่องนี้ ไม่ดราม่าแต่เห็นว่า เดี๋ยวจะมีจัด line up ไวไวๆนี้เหมือนกันของดูมันดี
เรา spoil ไปหนึ่งมาแล้วเร็ว
อ่า
พี่ซีอยาก
spoil ต้องไปเคลียร์กันนะ
spoil อะไรเร็ว
ฮะ
spoil อะไรดีคะ
spoil
spoil
เออ
มี line up ครับ
อ่า
วันไหนนะวันไหนนะ
เฮ้ยโดยปกติเราไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ
ผมว่าพี่น่าจะรู้มากกว่าผมไหม
อ่า
พี่ซีเบอร์หนึ่งเรื่อง spoil อยู่แล้วค่ะ
เออมันเหมือนมีดีทั้งไม่ดีเนาะ
ยังได้ตำแหน่งนี้อยู่ใช่ไหมคะ
spoil จริงผมก็ถ้าถ้า spoil อะก็เห็นมีตารางคิวถ่าย pilot ไม่ใช่ผมนะ
อ่า
หลายหลายหลาย หลาย หลายคนดีกว่าใช้คำว่าหลายคน เห็นเขาไปถ่าย pilot มากันบ้างแล้วครับผม
อ่าเขาใครอ่ะ
อ่ากี่เรื่องคะกี่เรื่องใครอ่ะ
ฮะ
เขาคือใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
เขา
ใครอ่ะ
เออเขาอ่ะ
โอ้โหผมผมไม่ได้อยู่แค่คนเดียวเนาะ
ตัวย่อตัวย่อไหมพี่ลองตัวย่อไหมลองเล่นดูเออ
ตัวย่อ เด็กๆจำชื่อไม่ได้ด้วยดิ
อยู่ๆคือความจำเลยนี่ไปเอออยู่ๆความจำก็
จำไม่ได้เลย
เออ
นี่หลุดลอยซะ
อ่ะอ่ะขอบ
เออก็เดี๋ยวรอดูมีประกาศ line up
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากวันนี้ด้วยครับผม See You in the Party นะครับผมมีของเอ่อ Official Merchandise ด้านหน้าด้วยสามารถอุดหนุนได้นะครับ
ดิฉันจะเก็บตังค์เธอ
ฝากทุกสื่อเลยนะครับ ได้ยินไหมฝากซูเปอร์ซันด้วยคอใหม่นะฮะเอ็กซ์เมอร์นะครับผมฝากด้วยฮะ
เราเก็บค่าโฆษณาได้ที่ไหนอ่ะ
เออ
ได้ที่ผมเลยครับเท่าไหร่ฮะ
มาแล้วเว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นแล้วนะ
ไอพี่ขอบคุณแฟนๆหน่อยกันค่ะที่มาวันนี้
ครับผมก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่มางานในวันนี้นะฮะก็เป็น ซี พฤกษ์ First Fan Meeting นะฮะ See You in the Party นะครับผมขอบคุณที่อุดหนุนบัตรแล้วก็บัตรสตรีมมิ่งด้วยนะครับออนไลน์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกโปรเจกต์ที่จัดมาให้นะฮะขอบคุณที่ยังติดตามกันตั้งแต่ ก็จะมีคนที่ติดตามตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมจนถึงตอนนี้หรือว่าแรกเกิดแล้วก็ไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่ก็ยินดีเสมอครับผมก็ติดตามผลงานผมนะ ตอนนี้ไปได้เลยนะครับผมก็มีหลายผลงานไม่ว่าจะเป็นข้ามฟ้าเองเดี๋ยวมี Survivor ด้วยแล้วก็ฝากแบรนด์ Super Sun ด้วยแล้วก็ผลงานเพลงในอนาคตนะครับผมก็ชื่นชอบผลงานไหนก็ติดตามได้ครับผม
มี pilot ตัวใหม่ไหมคะ
pilot ตัวใหม่
โอเค
ช็อตช็อตเลยช็อตเลย
ช็อตเลยช็อตเลย
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ต้องรอติดตาม
ช็อตเลย
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
ะ
แฟนๆบอกว่าลุควันนี้หล่อมาก
เออ
มาก
อันนี้ลุกชุดสำสื่อฮะหนูผมก็ถอดแล้วฮะ
เออ
เอามาขายไง
ไม่ใช่เพราะบนเวทีจะหลอกกว่านี้เราต้องพูดอย่างนี้สิ
เออ เอออยากโชว์อยากดู
อ๋อ
เก็บค่าโฆษณาได้
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ